นี้เรากำลังจะไปกันที่ตลาดมืดดูเจ้าหนูอะตอมดิ
อุ้ย
คอหด นี่ เกิดทันป่ะ
เกิดไม่ทัน หนูเกิดไม่ทันพี่มันคืออะไรคะ
สวัสดีครับ
แล้วไหนอ่ะ
อย่างนี้แหละเนี่ยจะเริ่มไงอ่ะนี่น้องเอาของมาให้ ดูดิ นี่ คุณอาจจะคิดว่านี่เป็น ของเล่นที่เขาซื้อมาให้ผมแต่ไม่ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่น้อง ทำเองครับ ภูมิใจมากเลย ผมแก่นะ
เอาเลยพี่ครับ
น้องก็บอกว่ากูพยุงมาอย่างดีไม่ให้กลับด้านมึงขยับแม่งแม่งไหลแบบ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  ประเด็นคือกูกรีดไม่ได้ ต้องช่วยกูดึงกันละไอ้คนทำน้องชื่อน้องชื่ออะไรครับก่อนดึง
อ๋อชื่อไทยครับ
ฮะ
ไทย
ไทย
ไทยดามารัวครับ
เอ้ยคนนี้ก็อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่ว่าครับ แต่ได้ ไม่ต้องบอก วันนี้ไม่ได้แล้วละ
ไม่แก่นะ
ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้กันวะ เฮีย
มาถักออก
เราดูเขาทำสลักมานะครับโอ้โหนึกว่าไซส์โชว์ อือหือ ทั้งหมดคือกระดาษลัง นะ ดูดิ คือเป๊ะแบบเป๊ะ เสียบนี่คือมีไฟเข้าเลยนะเนี่ย เป็นปลั๊กเลยนะเว้ยโอ้โหกึ๊บโอ้โหกึ๊บเฮียโอ้จังหวะดีมากเมื่อกี้โอ้โหสวย โคตรดี แพ็กเกจมันแบบ มันทำเหมือนมันว่างเลยอะ น้องน้อง อันนี้อันนี้เฮียนี่คือแบบนับถือมากเลยเว้ย โอ้โห กูต้องเก็บอันนี้ไว้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นแพ็คมันอะ โอ้โหแม่งเอ้ย เชี่ยกอดทีไว้สัตว์อันนี้
ครับผม
เชี่ยเชี่ยขอบคุณมากๆที่ขอบคุณจริงขอบคุณจริง
ครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยคนสุดท้ายต้องเป็นมึง
อ๋อทำไมผมเลย
เป็นคนที่สร้างมันขึ้นมาเว้ย ใครบอกไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์อ่ะ กลับไปพิจารณาตัวเองเลยแบบ นี่แม่งแค่กระดาษล้างบ้านมึงอะ อย่างสวย
ครับ
มากๆแบบ สวยมากๆมากๆไอ้เหี้ยไม่ไม่รู้พูดอะไรเลย นึกภาพตัวเองทำอะไรอย่างงี้ไม่ออกเลยมัน มันมันได้มันมันต้องทำมากกว่าแค่แบบ มี skill อะ skill มันทำไม่ได้อะมันต้อง ต้องมีใจด้วยอะเออทำไม่ได้จริง มีอีกรูปหนึ่งน้องมาให้ด้วยนี่ให้ดู น้องทำเองแต่อาจารย์ปิดทองแล้วอาจารย์ปิดทองเฮียก็เลยลอก โทษครับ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  อ่ะโอเค unbox เสร็จสิ้นโอ้โหเฮียสวยหน่อย โคตรดีอ่ะ
จริงๆถ้าไม่มีฐานก็ตั้งได้
จริงเหรอ
ใช่
ไปลองดิเชื่อจริงเหรอ
เพราะว่ามันหนัก เนี่ยมันตั้งได้
เฮียลอยอ่ะ ส้มแม่งลอยไอสัตว์แม่งลอย เฮียแม่ง เกินไปสัสสัตว์อ่ะเชี่ยแม่งดูโน้มแบบ
นี่มันจะติดพื้นไปเลยแต่มันแบบว่าพอหัวที่สามกับปีกมันมาก็คือมัน
ดึบเอง
สมดุลเองเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง kinetic ว่ะ สั่งตัวต่อไปเลยได้ไหม
ที่จะเยอะ
มันก็ไม่ต้องรีบแล้วแบบว่างๆก็ทำ ให้ทำนาคทองดีกว่า ตัวที่พวกเราดีไซน์อยู่ทีมไตรโลกาดีไซน์มันมีตัวพญานาคตัวหนึ่งที่เป็นเป็นนาคที่อยู่ในทะเลทรายเป็นเป็นเหมือน symbol ของแก๊งนักฆ่าแก๊งพระนารายณ์รู้จักนารายณ์สิงปางปะอวตารมันเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วตัวนาคนี่มันเป็น symbol แทนแก๊งนั้นอืมซึ่งตัวใหญ่มากเป็นไคจูอ่ะ
อ๋อ
เป็นกึ่งกึ่งไคจูเลยอ่ะ
ใหญ่เท่านี้เลย
ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ใหญ่อ่ะก็ใหญ่คือ detail มันน่าสนใจเพราะว่ามันไม่ใช่งู มันเป็นกิ้งก่าไม่มีขา
อ๋อ
อ่าแล้วแล้วตัวเกล็ดมันจะเป็น pattern แบบเป็นเกราะ อืมไม่ได้เป็นเกล็ดแบบเกล็ดจ๋า สวยจัง วันนี้เรากำลังจะไปกันที่ตลาดมืด ตลาดมืดอยู่ที่ไหนตลาดมืดที่แถวๆคลองถมใกล้ๆสถานีวัดมังกรเลยมาสองบล็อกแล้วก็เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะซึ่งเรากำลังมุ่งหน้าไป ไป หนูดี สวัสดี แหมไปไหนอ่ะ โอเค แสดงว่าไปกับกู <laughs> โอเค นี่ของเยอะเลย ของเยอะเลย อะไรนะ
เอเลี่ยนที่ส้มต้องชอบแน่เลย
ไหนนี่ฮะเอเลียน นี่วะอ๋อนี่ใช่ใช่นี่ก็ใช่เฮ้ยวันนี้ของเยอะอยู่โอเคอยู่นี่บีบีฟอร์ด้วยเนี่ยนัทแท็บ นี่กี่บาท แท็บนี่โอ้โหสุดยอดเลยคือของเยอะมาก โอ้เยอะมาก ไปเดินต่อดีกว่า ไม่มีคิวอ่ะโอ้ยสบายแล้วผมเอายาคูปั่นปีโป้ดู decoration ของร้านนี้นะครับ โอ้โหยังสวย
เนี่ยเหรอสวย
สิ่งที่สวยที่สุดคือ คนปั่นนี่แหละ <laughs> นี่มีหลากหลายเรื่องนะฮะมีสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ปั่นสับปะรดด้วย โยเกิร์ตเฮ้ย มีโยเกิร์ตด้วยเหรอ โยเกิร์ตน่าสนใจผมผมเปลี่ยนโยเกิร์ตได้ป่ะ
ยังทานยังทาน
ได้งั้นเปลี่ยนโยเกิร์ตครับป้า กินข้าวยังเนี่ย
กินแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวกูต้องกินข้าวก่อนมาหิวแล้วกันเสร็จแล้วนี่สามสิบห้าบาทนี่สี่สิบบาทตอนห้าบาทขอบพระคุณครับ จำได้ว่าหวานเจี๊ยบอะหวานเจี๊ยบป่ะไม่รู้ดูได้
ตังทอนค่ะต่อ
จ้า ขอบคุณครับ ปีโป้ติดตัว นี่อันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบมากเลยคือรุ่นกูเกิดทันไงมันเป็น Flintstone มูด the Movie นี่ แพ็คมันแบบคลาสสิกมาก Mattel ทำนี่ Mattel จริงด้วย Mattel ทำนี่ Mattel ทำ ต่อต่อ ดูเจ้าหนูอะตอมดิ
อุ้ย
คอหด คอ
น่ารักอยู่นะ
คอเป็นไร โอ้ยคอเคสต่อจะซื้อไดโนเสาร์อย่างเดียว
โนโน โนพี่ซานโน
อุ้ย อะไรอะเอาอีกแล้วเหรออะไรอะ ไอเดี๋ยวเอ๊ะอุ้ยหน้าคนแบวเลยอุ้ยน่ารักอะเสือเท่าไหร่อะ พี่นี่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทน่ารักอะเสือหน้าตลกอะยี่สิบบาท
เคยเห็นลำโพง
โดก็ยังไม่ได้อะไรเหมือนตามเคยอุ้ยหน้ากากสีสวยจังเลยค่ะ
อุ้ยหน้ากากป๊อปมี
ป๊อปปี้ค่ะ
อุ้ยเพิ่งเห็น
tie-in มาก tie-in
เออ ตอนแรกนึกว่า
ไม่ได้มีแค่สีรุ้งนะจ๊ะสีดำก็มี
ตอนแรกนึกว่าแบบแสงจากสีเสื้อเลยแบบไม่ได้ทวงอะไรก็แบบ
เออป๊อปมีเขามีทุกสีจ้าต่อต่อ
สวยว่ะ แอป
ชอบซื้อของมือสองเพราะอะไรนะครับ
เพราะว่าเราจะได้แบบมีคนคุยด้วยไง
คือไงนะ
มีผีไงเออของคนตายเราเราชอบไงเพราะแบบเขาจะได้มาให้หวยเราด้วยเรา
มี conversation กัน
ใช่เราก็จะได้
แล้วพูดคุยกัน
เออเราก็จะซื้อของ
negotiate กันมึงกินน้ำแดงกูเอาเลขอย่างนี้อ่า
ใช่ให้กูมากูก็จะซื้อหวยถ้ากูถูกหวยก็ซื้อของไอซื้อของถวายเราก็จะได้รวยจะได้ซื้อของเล่นด้วย
เป็นเหตุผลว่าในต่อรวยมากตอนนี้ต่อเป็นจริงๆต่อเป็นประธานบริษัทนะครับ เออ มาเดินทุกวีก็จะเซ็งๆหน่อยเพราะว่าของจะซ้ำๆแต่ว่าหลังๆเนี่ยเหมือนของใหม่เยอะแล้วก็มีเจ้าใหม่มาเยอะด้วย ก็จะแบบ ตื่นเต้นนะอย่างเจ้านี้ก็มีมดแดงเต็มเลย ใครชอบทานคาเมนไรเดอร์ก็น่าจะชอบเจ้านี้นี่ อุ้ย Star Wars โอ้หุ่นยางดัดได้นี่มีตัวเดินป่าด้วย เอ ที เอ ที เอส ซี ยอดเลย นี่แลนด์ครูเซอร์ แลนด์สปีดเดอร์เท่าไหร่พี่
ตัวไหนครับ
นี่
อ่า ผมขายแปดร้อยครับ
แปดร้อยแล้วตัวเลข เอ ที เอส ซี อ่ะ
ตัวนี้อ่ะพี่ ตัวนี้พันหนึ่งครับ
พันหนึ่งอ๋อโอเค นี่มันรุ่นเก่าเลยนะ
เก่ามาก
เออ ใช่
ประมาณหนึ่งเก้ากว่า
อืม แล้วเซตเนี้ยครับ
อ่าเซตนี้พันเดียวครับ
เฮ้ย จริงวะเนี่ย ว้าว
ลดราคาเลยครับ
สบายละเฮ้ย นี่ก็นี่ซอกอซิล่าเหรอ
ใช่พี่
เท่าไหร่ครับ
พันสองครับ
พันสอง ดัตมออ่ะเซตเนี้ย
ดักมออันนี้ใช่ไหมพี่
เออใช่ตัวขาดอ่ะ
อันนี้ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยโอเค เดี๋ยวพี่กลับมาขอบพระคุณ
ได้ครับ
ขอโทษที่รบกวนเวลาอาหาร ครับผม หมึกย่างเจ้านี้อย่างอร่อย อร่อยจริงๆ แต่ว่าคิวยาวมากนะครับ สวัสดีครับ นี่ คือมันจะหากินยากนิดนึงอ่ะหลังๆเนี่ย ตอนแรกของชิ้นแรกซื้อวันนี้ครับ ไหนโชว์ฟังก์ชันหน่อย นี่ ยิงฟันมาขาจัวกดดู กดดู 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 โอ้ยงับ น่ารักวะล่ะ แปดสิบบาท เจอสิ่งนี้ครับ Ghostbuster อันนี้คือหนังจากปี สองพันสิบหก ก็น่าจะเป็นภาพที่เป็นผู้หญิง นี่ เท่เลย เป็นเป้สะพายหลัง นี่ ส้ม Ghostbuster เดี๋ยววะ
ยังไงเอ่ยพี่ห้องยังไงเอ่ย
Ghostbuster อะ
ยังไงเอ่ยเนี่ย
Ghostbuster อะ
ต้องได้แล้วไหม
Ghostbuster หกร้อยอะ Ghostbuster อะ
เออ
เออ มาเดินบ่อยไหมฮะ
เพิ่งมาครั้งแรกครับผม
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
จริงครับ
ในชีวิตมึงเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยนะตลาดมืดนะ
ใช่ฮะ ใช่
เอ้ยได้อะไรยัง
ยังเลยฮะได้แต่
โอ้
ได้ได้โดนัทมา
ได้ของกิน
ได้แต่ของกิน
เออแม่บ้านก็ยืนเล่นโทรศัพท์ไปนี่ เป็นแม่บ้านเอ๊ อ๋อโอเคเอาจริงสมัยก่อนมาเดินอ่ะก็คือแค่ก้าวแรกเข้ามาก็แตกแล้วอะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ แตกยากขึ้นมากเพราะว่าที่บ้านกูของเต็มไปหมดเลย วันนี้เพิ่งเสียไปแปดสิบบาทนิดนึงให้มันลึกมากนะครับนี่โซนใหม่เพิ่งเปิด เป็นอีก work หนึ่งเลยดู
โอ้ยจะโทรมา
อุ้ยสไปโนเห็นสไปโนเปล่า
เห็นแล้วมีมีคนโทรมามีคนโทรมา
อุ้ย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 ใครวะ อีต้าหลอกมาให้หลงทางเลย
<laughs> อยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ตรงที่มันเปิดใหม่อ่ะ
เออ เดี๋ยวคงเจออีต้านะ
อะไรคะนี่อีต่อค่ะอีต่อ
เรากำลังจะขายอีมานยานี่ใช่ไหม
อีมันยานี้
อีมานยานี่มันทำไมนะมันทำไมนะ
เมื่อกี้นี้ค่ะ
เออทำไม
ส่งรูปในกลุ่มแชทอีนี่นะ
อ่าเออ
มันบอกว่าเฮ้ยอยากได้อยากได้คืออีดอกอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วอีตั้มอยู่ตรงเนี้ยคุยตะกร้าตรงเนี้ยมึงไม่ไปคุยแต่มึงบอกฝากกูซื้ออีนี่ค่ะอีเนี่ย ดิฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นนะคะ
นี่นะคะ
อีมานสังคมดิฉันจะบอกว่า
แม่แม่ลูกแม่ลูกตีกัน
ตีกันทุกอย่างจะไปคุยกันที่ศาลนะคะดิฉันจะไปคุย ศาลไหนอีดอกไม่ศาลฎีกาและศาลพระภูมิ
ไทยฟงเลยสัส นี่คือชิ้นที่สองที่ซื้อวันนี้ ตัวแรกคือฉลามมันราคาแปดสิบบาท นี่ตัวยูเลเซอร์
อะไรซื้ออะไรมา
นี่ เกิดทันป่ะ
เกิดไม่ทัน หนูเกิดไม่ทันพี่มันคืออะไรคะแล้วดูตอนแหลปะ
แน่ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
แล้วถ่ายหูคุณได้ไหมคะ
หูกูจะถ่ายทำไมคะ ขอบคุณนะครับน้อง
โอเคปะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
คัดค่ะ
ถึงบ้านแล้ว เอ๊ะไหน ขอดูข้าวโพดหน่อย เมื่อกี้ก่อนกลับนี่ไปจัดข้าวโพดมา ขอดูหน่อย โชว์หน่อยนะครับ โอ้โห ข้าวโพดอร่อยอร่อย นี่ ว้าว
ฉ่ำมาก
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อย
อร่อย
เออฮะ ไม่ ไปละ see you next Monday ไปดูกันเบอร์ก่อน บาย
อย่าลืมกดไลค์ กด sub
โหไม่ได้พูดเลยอ่ะเชิญชวนหน่อยดิเดี๋ยวไม่มีคนดูช่องนะ เอาดีๆดิ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งติ๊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 ง
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่อง Art of HONGTAE ค่ะ
จะกดไงนะกดไงนะ
กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
กลัวมีคนดูจัดอะเอาจริง เออ